สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาอัปเดตนะคะว่าตอนนี้ของภายในร้านเหลืออะไรบ้างนะคะ นี่เลยนะแรกเลยนะคะก็จะมีพวกน้องเท้าแมวนะคะ อันนี้ก็เหลือแค่เซตสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มีสีขาวนะ แล้วก็มีเป็นสีชมพูนะคะ เนื้อคือดีนุ่ม slow มากๆทุกชิ้นนะคะ แล้วก็น้องมี tag แบบนี้น่ารักนะคะ นี่นะแล้วก็มีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ชิ้นละสี่สิบบาทนะคะ น้องก็จะมีแบบอย่างนี้ด้วยนะ น่ารักมากๆเลยนะคะ สนใจสีไหนก็ แคปรูปเอานะคะ นี่นะเหลือเซตสุดท้ายแล้วนะคะ ไปนะคะก็จะเป็นฟาสต์ฟู้ดนะคะ
นี่นะ
ก็จะมี tag ให้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเนื้อดีนุ่ม slow นะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทนะ มีป๊อปคอร์นนะคะ แล้วก็ถ้วยข้าวญี่ปุ่นนะคะ tag ก็จะเป็นแบบนี้เลย น่ารักมากๆนะคะ เนื้อดีมากๆด้วยนะ ถ้วยข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ขอเรียกเป็นซุปมะเขือเทศละกันนะคะ มี tag แบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ แล้วก็ชานมไข่มุกนะคะ ทุกชิ้นมี tag ทุกชิ้นถ้วยข้าวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะ่ะ ขอเรียกเป็นซุปมะเขือเทศละกันนะคะ มี tag แบบนี้นะ แล้วก็มีเป็นซอสมะเขือเทศนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ แล้วก็ชานมไข่มุกนะคะ ทุกชิ้นมี tag ทุกชิ้นนะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ มีทั้งหมดหกลายนะคะ ชิ้นละยี่สิบบาทนะ สนใจลายไหน ขออนุญาตให้แคปรูปนะคะ หรือไม่ก็มาสอบถามลายเพิ่มเติมในไลน์ได้นะคะเป็นน้องแมวของแองจี้นะคะ
ต่อไป
อันนี้คือเนื้อดีนุ่ม slow มาก คือจะมีสีมาเพิ่มนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้เนาะ ตอนนี้ก็มีสีเหลืองนะคะ มีสีชมพู เนื้อดีนุ่ม slow มากๆนะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะ ชิ้นละหกสิบบาทนะคะ แล้วก็จะมีสีครีมนะคะ เดี๋ยวจะแปะรูปไว้ให้เนาะ สีครีมคือน่ารักมากๆนะคะ มีทั้งหมดสามสีนะ แล้วก็ชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ สนใจสีไหนแคปรูปได้เลยนะคะ
ไปนะ
ก็จะเป็นคิโลโทรินะคะ อันนี้จะมีเป็น tag สองแบบนะคะ เป็น tag แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นแบบรวมนะ จะมีสติกเกอร์ die-cut ทั้งหมดนะคะแปดสิบชิ้นนะ แล้วก็มีสิบแบบนะคะ ตามนี้เลย แล้วคือเนื้อน้องคือดีมากคนแนะนำมากๆเลยนะคะ ชิ้นละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ลดจากห้าสิบห้าเนาะ อันนี้จะเป็น tag ลายที่สองนะคะ นี่เลย น่ารักมากๆนะคะ แล้วก็เนื้อดีด้วยนะ สนใจแบบไหนแคปรูปได้เลยนะคะ นี่นะนะคะ
ต่อไป
ก็คือซูเมโกะนะคะ ก็แบบเดิมเลยนะ ก็จะมีเป็นลายนี้นะคะเออเป็นสีนี้นะ เป็นสีขาวนะคะ tag ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มีเป็นสีน้ำตาล เนื้อดีนุ่ม slow ทุกชิ้นนะคะ ทุกคน อันนี้คือแนะนำมากนะคะ เหลือเซตที่เป็นเซตก็เหลือเซตสุดท้ายนะคะ เหลือเซตเดียวเนาะ แล้วก็ขายแยกนะคะ เซตละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อแยกชิ้นก็ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ สนใจแบบไหนแคปรูปได้เลยนะคะ
ไปนะ
ก็จะเป็นพวกแบบจิปาถะนะคะ แบบแรกเลยนะ อันนี้นะคะคือขายถูกมากๆแล้วนะ อันนี้พี่ขายแค่ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ คือใน ไอ จี ขายหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้นะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เป็นของมือหนึ่งนะ แต่ว่าแพ็กเกจน้องก็จะแอบไม่สวยนะคะ นี่นะหกสิบห้าบาทนะคะ มีชิ้นเดียวนะ สนใจแคปรูปนะ เป็นคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ
ไปนะคะ
อันนี้คือนุ่ม slow มากนะ เหลือสองเอ่อสองชิ้นสองสีนะคะ แบบเป็นมาการองเนาะ เป็นสีส้มนะคะ แล้วก็มีเป็นสีม่วงไส้สีฟ้าแบบนี้นะคะ ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ สนใจสีไหนแคปรูปได้เลยนะเป็นมาการองป๊อปนะคะ
ไป
อันนี้คือรุ่น rare นะคะ ทุกคน คือ rare มากๆนะ แล้วก็ลายลายน้องแบบ so cute มาก ให้ดูใกล้ๆเลย ลายดีมากนะคะ แล้วก็มีลายเส้นเนาะ อันนี้เป็นใหม่มือหนึ่งนะคะ ชิ้นละ สี่สิบ บาทนะ สนใจแคปรูปนะคะไปนะคะ
ต่อไป
เป็นคุกกี้คาเฟ่ดีเอ็นนะคะ อันนี้คือเหมาะสำหรับงานสะสมมากๆเลยนะ อันนี้ลดราคาอยู่นะคะ เหลือชิ้นละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนาะ มีถาดมีแท็กครบนะคะ เหลือสีสุดท้ายแล้วนะ นี่นะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะไปนะคะ
นะ
เป็นนกของ Toy Box Shop นะคะ มีสองสีนะคะ มีเป็นสีเหลืองนะ กับสีชมพูนะคะ สีชมพูจะเป็นกลิ่นมะลินะคะ ทุกคน น้องเป็นใหม่มือหนึ่งนะคะ ส่วนสีเหลืองจะเป็นสีออกเลมอนนะคะ คือหอมมากๆทุกคน นี่นะ ใครได้ดมกลิ่นคือแบบอยากอาบน้ำเลย มีสองคู่สุดท้ายนะคะ ชิ้นละ หกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน นี่นะสนใจแคปรูปไปนะคะ
ไปได้เลย
ก็จะมีเป็นนี่เลยนะ เป็นน้องหมวยนะคะ อันนี้คือน้องคือตำหนิแทบจะไม่มีเลยนะคะ จะมีตำหนิอย่างเดียวคือน้องไม่มีปากนะคะ แต่ว่าไม่มีผลต่อการเล่นนะคะ ทุกคน คือน้องเนื้อดีนุ่ม slow แล้วก็ rare มากๆนะคะ ให้ดูแพ็กเกจ แพ็กเกจคือเรียบเนียนมากนะคะ นี่นะชิ้นละ หกสิบห้า บาทนะคะ สนใจแคปรูปได้เลยนะคะ
ไปนะ
เป็นมีดคาวาอินะคะ อันนี้คือราคาที่เขาขายกันนะคะ ทุกคนคือแรงมากๆนะคะ อันนี้นะคะเป็นมีคาวาอิมีสองสี มีเป็นสีผมมิ้นท์นะคะ แล้วก็มีเป็นสีผมม่วงนะคะ แบบนี้นะ อันนี้ชิ้นละ หกสิบ บาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะนี่นะคะ แล้วก็แพ็กเกจคือดีนะคะ นี่นะชิ้นละ หกสิบบาทนะคะ สนใจสีไหนแคปรูปได้เลยไปนะคะ
เลยนะ
เป็นน้องสับปะรดนะ อันนี้คือเนื้อดีมากๆทุกคนเหลือสามชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นี่ให้ดูเนื้อเอาไปทำเป็นน้องเน่าได้นะคะ ทุกคนเพราะว่าน้องก็คือแอบมีตำหนิจากโรงงานนะคะ นี่นะเหลือสามชิ้นสุดท้ายนะคะ ชิ้นละหกสิบบาทเท่านั้นนะคะ ทุกคน อ๋อขออภัยค่ะ ชิ้นละหกสิบห้าบาทนะคะ นี่นะสนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ เหลือแค่นี้แล้วน้องต่อไปนะคะ
ต่อหลัก
อันนี้ก็คือเป็นมือหนึ่งนะคะ จริงๆพี่จะเก็บเองนะ แต่ว่าตัดใจปล่อยน้องจริง ๆนะคะ อันนี้นะชิ้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ เป็นน้องช้างลินนี่เนาะเจ็ดสิบบาทนะคะ เนื้อดีนุ่ม slow นะ แล้วก็คือที่สำคัญ rare มากๆนะคะ ทุกคนนี่เลยนะ สนใจแคปรูปเลยนะคะเป็นน้องวัวของขนมอันอันนะคะ
ต่อไป
อันนี้ก็ยังมีอยู่นะ มีสามสีนะคะเอ่อมีสีชมพูนะคะ มีสีฟ้านะ แล้วก็มีสีขาวนะคะ นี่เลยครบคอลเลกชันเลยนะคะ ชิ้นละ สี่สิบห้า บาทนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อครบทั้งสามสีนะคะ ราคาก็จะลดลงนะคะ เหลือครบเซ็ตหนึ่งร้อยสามสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนคือเนื้อน้องดีมากนะคะ เนื้อดีมากแล้วก็คือที่สำคัญ rare มากๆนะคะ แล้วก็มีลายเส้นตรงนี้เขียนว่าขนมอันอันนะคะ ทุกคนนี่เลยนะ สนใจสีไหนก็แคปรูปได้เลยนะคะ
ไปนะ
ก็คือขวดนมของ Cutie Creative อันนี้ชิ้นใหญ่แล้วก็นุ่ม slow นะคะ ของแท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เอาน้องไปเถอะนะ เพราะว่าน้องค้างสต็อกมาเกือบเออน้องค้างสต็อกมาเกือบสิบล็อตแล้วทุกคนนี่นะคะ อันนี้เอาไปเลยชิ้นละหกสิบนะคะ ทุกคนเหลือแค่หกชิ้นสุดท้ายนะคะหกสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนไม่มีราคาส่งให้แล้วนะคะเพราะขาดทุนมากๆแล้วนะ อันนี้ร้านอื่นขาย หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึงเอ่อหนึ่งร้อยสี่สิบ up เลยนะคะ นี่นะสนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ